สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกบอยนะฮะในช่องมิสเตอร์ซีวันนี้เราอยู่หน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะฮะ เรามาพูด patch ประจำสัปดาห์กันสักหน่อยนะ patch ประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยไหน patch อยู่ไหนอะ วันที่แปดกุมภาครับผมวันนี้นี่เองนะแปดกุมภามี กิจกรรมหมูทองมาว่ะหมูทองคำนำโชคว่ะ นะฮะก็สามารถรับ quest ทั้งสอง quest นะครับรับ quest ทั้งสอง quest นะครับ เอา quest ที่เท่าพยากรณ์นะฮะ หมูทองคำนำโชคหมูทองนำโชคนะฮะ เอา quest ที่เท่าพยากรณ์ก่อนนะฮะแล้วก็สามารถไปอัปเกรดแล้วก็ ส่งหมูที่ตัวหมูทองนะฮะที่อยู่ที่ข้างซอนอูนะฮะ นะครับผม ก็คลิปเกี่ยวกับหมูทองเนี่ยมีหลายภารกิจมากนะฮะที่ทำเกือบทุกปี นะฮะ แล้วก็จะมีคลิปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะเออ สองพันยี่สิบ ยังใช้ได้อยู่แหละ นะครับผมมีการส่ง quest นะฮะมีการส่ง quest ก็คือ ตั้งแต่ ตั้งแต่ไง ตั้งแต่ไม่มีคลาสนะครับเลเวลเก้า มีคลาสแล้วเลเวลสิบเอ็ดเออไม่ใช่ มีคลาสแล้วเลเวลยี่สิบสี่นะครับ เลเวลห้าสิบห้านะครับผม ตั้งแต่ไม่มีคลาสคลาสหนึ่งคลาสสอง คลาสสามเลเวลหกสี่คลาสสี่เลเวลเก้าเจ็ดนะครับผม คลาสห้าเลเวลร้อยเก้านะครับคลาสเซียนหนึ่งเลเวลร้อยสิบแปด คลาสเซียนสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมและคลาสเซียนสามร้อยสามสิบห้า คลาสเซียนสี่นะฮะ ร้อยสี่สิบนะครับผมเราจะได้เห็นตัวเลขของ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็ค่าพิชิตนะฮะ ว่าได้เท่าไหร่ทั้งแบบธรรมดาและแบบคูณนะฮะ กันเลยทีเดียว นะครับ ส่วนในเรื่องของภารกิจเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะรับภารกิจที่ เอ่อท้าวพยากรณ์นะฮะ รับภารกิจที่ท้าวพยากรณ์ เรารับภารกิจแล้วเราสามารถ เอ่อรับทั้งสอง quest เลยนะครับแต่มันจะ drop ได้ครั้งละหนึ่งตัว นะครับรู้สึกว่ามันจะมีสอง quest หรือเปล่า หรือว่า quest เดียว นะครับ รับ quest นะฮะแล้วก็ไป drop มา หนึ่งตัวแล้วก็มาอัปเกรดก็ได้สำหรับคนอยากเสียตังค์ได้สองเท่าหรือไม่อัปเกรดก็ไปส่งที่หมูทองได้เลย นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ต่อ เพิ่มอัตราความสำเร็จเสริมประดับห้าเปอร์ว่ะ นี่ เอ็น พี ซี สองคนนี้ เสริมประดับห้าเปอร์ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เนี่ย ประสบการณ์เคยแหกไอเทมลืมใส่ยันมาแล้ว นะฮะ ห้าเปอร์ถึงวันที่สิบห้านะ หมูทองถึงยี่สิบสอง เออ ลืมบอก special สร้อยคอของมังกรทอง ของชอบเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สร้อย ไอ้ห่าเอ้ย สร้อยบวก เอ็กซ์ พี เอาเรื่อง เหมือนสร้อยครบรอบปีเลยอะ ครบรอบกี่ปีแล้วอะ สิบแปดปีหรือสิบเก้าปีอะเนี่ย โอ้โห สุดเบอร์ สร้อยก็บวก ปิ้นสกินก็มี สัตเทวะก็ยัง โอ้ บัฟปาร์ตี้ก็มี เอาเรื่องว่ะ นี่มันขายของชัดๆ กล่องจันทราทอแสงฮะ อ้าว มีกล่องจันทราทอแสงมาขายด้วยไอเทม กล่อง โอ้โห สุ่มอะไรครับเนี่ย สุ่มประดับ ร้อยหกสิบ ปะโต้ ไอเทมขี้ไก่ขี้กามีไหมเนี่ย ขี้ไก่ขี้กาคือสุ่มอีกที ได้ไอเทมสุ่มอีกทีคือตั๋วสุ่มอัญมณีฮะ เออ โอกาสได้สูงสุดเซียนห้า เซียนห้า เซียนห้า ใช่ไหม เออ มันก็ไม่เชิงว่าขี้เกลือนะ แต่ราคามันก็สูงเอาเรื่อง นะครับ เพราะว่าได้ไอเทมพวกนี้ก็จะเป็นแบบอะไรเนี่ย เสริมพลังบวกเจ็ดไง เออ มันเลยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขั้นขี้ไก่ขี้เกลือไง เออ แต่ถ้าได้ยันยี่สิบห้าเนี่ย ออกจะเน่ากับตัวข้างล่างเนี่ย เออ แต่มันไม่มีแบบไอเทมขยะนะ มันคือได้ของแล้วมาสุ่มต่อ แต่เกลือน่าจะเป็นในพวกนี้มากกว่าไหม อย่างละชิ้นเนี่ย กับอันนี้เป็นลุ้นต่ออีกทอดหนึ่ง ก็วัดใจไป ลุ้นในลุ้นน่ะ แต่ถ้าได้แพ็คนี้จะดีกว่าใช่ไหม สามชนิดสองชิ้น อย่างละสองชิ้นสองชิ้น อืม ก็ เออ ถือว่ากล่องนี้น่าลุ้นอยู่ นะครับ ต่อมา จำหน่ายไอเทมคู่รักนะครับ เอ่อ กิจกรรมเสริมประดับ ทำไมอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ ไอเทมสำหรับเสริมประดับฮะ แล้วก็ ไอ้คลุมคู่รัก และห่วงอันนี้ ไอเทม ที่ เอ็น พี ซี ประมุขเนี่ย เข้าที่ เอ็น พี ซี ประมุขอะ ใครจะไปเวลของไม่ดรอป แล้วก็คุมประจำเดือนนะครับ หมดวันที่เก้ากุมภา แล้วก็สร้างตัวละครรับไอเทมสนับสนุน อ๋อ อันนี้ เดิมๆนะครับผม print screen นะไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้สัตว์เทวะ รับสัตว์เทวะก่อน โทษที รับสัตว์เทวะนะครับ ทำ quest ยี่สิบชิ้นที่โซยนนะครับ รับสัตว์เทวะ แล้วก็จะ ไม่ใช่ดิ มันต้องรับดอกไม้ก่อน ตราดอกไม้วสันต์นะครับ เพื่อรับสัตว์เทวะ แล้วก็จะทำ quest นี้ หาปุ๋ย วันละยี่สิบชิ้น ยี่สิบชิ้นนะครับ อัปเกรด อัปเกรดสัตว์เทวะ เป็นเวลหนึ่ง เวลสอง เวลสาม อะไรเนี่ย นะครับ ก็กิจกรรมเดิมๆเนาะ เอ่อ กิจกรรมดอกกุหลาบพันปีด้วย ดอกกุหลาบพันปีก็ส่งดอกกุหลาบให้กัน ใช่ไหม ไม่ใช่ นะครับ มันเป็นภารกิจ ที่เก็บดอกกุหลาบพันปีนะฮะ เก็บดอกกุหลาบพันปีที่แม่นางจินนะภารกิจที่แม่นางจินครบสามสิบชิ้น เราเลือกว่าจะมาส่งให้ใคร นะเพื่อรับค่าประสบการณ์และป้องกันและโจมตีนะครับ หรือจะป้องกัน monster ขนาดใหญ่นะ แต่เสียดายมันหกชั่วโมง เนี่ยได้ดียี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลยนะ มันได้จบๆไป นะ เออ บอกไว้แล้วตั้งแต่ตอนนู้นแหละ กิจกรรม print screen นะฮะ ถ่ายรูปคู่กับต้นซากุระอยู่ด้านหน้านะ ทางไปกบหน้าวันบัน นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือสร้างตัวละครใหม่เนาะ รับมนทินไป รับยันดินไปกระเป๋าเป้สำรอง สำรองเราใช้ไม่ได้ เราต้องมีเป๋าหลัก เออ นั่นแหละ แต่กระเป๋า อ่า กองปิดผนึกนะสร้อยหยกแดงนะครับ ยาสมเซียนพิเศษ ยา ยารักษาบาดเจ็บพิเศษนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เราปิดไปซะแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ เหมือนลง เหมือนลงมาไม่หมด โทษที อ่ะ อันนี้ในระหว่างที่เราเก็บเลเวลนะ monster ที่เกินเราได้ ต่ำกว่าเราไม่ได้ ต่ำกว่าเราเกินสิบเวลไม่ได้ แต่สูงกว่าเราได้นะครับ drop item นะครับผมเนี่ย ดอกกุหลาบหนึ่งดอก ดอกกุหลาบสองดอกนะครับ สายไหมหวานนะครับผม auto กล่องเลย มัน drop เกลื่อน นะฮะ ตัวไหนเก็บได้ก็คือตั้ง auto กล่องไว้ได้เลย ต่อมา item เก้าบาทนะฮะ ไอคอนกล่อง มังกรเจ็ดวันเปลี่ยนรูปแล้ว โอเค เปลี่ยนรูปแล้ว มันจะได้แยกออกว่าอะไรเป็นอะไร มันควรจะเปลี่ยนนานแล้ว นะครับผม แล้วก็แก้ไขชุดคลุมลิขิตรักพันปี Y Y G และ G ให้ถูกต้อง เอ่อ แล้วก็แก้ไข ไอเทมยารักษาบาดเจ็บพิเศษ E โสมเซียน E ด้วย ใช่ไหมพิเศษ E ด้วย หายไปชดเชย มาเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ สิ้นสุด Special Sale ไอเทมเสริมพลัง กล่องสุ่มสุดล้ำค่านะครับผม ก็ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ สายเก็บเลเวลนะครับผมก็หมูหมูทองนะ สายบ้าพลังก็ตีบวก สายวัดดวงก็กล่องส่องจันอ่ากล่องจันทราทอแสง เอาเรื่องนะครับ ก็จัดไปสามกิจกรรมเด็ดที่เพิ่มมานะครับ อ๋อ กิจกรรมอยากเก็บเวลก็มี เออสี่สี่กิจกรรมเด็ดๆนะสี่กิจกรรมใหม่นะนะครับผมก็ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า